ข้าวเย็นกันมาแล้วนะแมทกินหมดไปแล้วตอนนี้เดียนนะ่าก็กำลังจะกินนะคะพี่ๆีกับมิดาก็กินไปแล้ว คมป์ไซค์กันแล้วนะคะแต่คือหนาวมากคือต้องมาเอาเสื้อกันหนาวใส่กันมันมันเป็นตอนกลางคืนแล้วนะคะเวลาตอนกลางคืนคืออากาศมาันจะดับลงฮะ I look at the l i t s h u look at the l i t s o oh, d What did you see in the sky? Watch of stars huh? Mika What did you see in the sky? Hmm? Ah, ah, ah. <laughs> คือเราเห็นดาว Hey yes star Wow โอเคโอเคยูยูซี่สตาร์ช่วยไปกูซี่สตาร์อีกทียังอ๋อดูดาวเต็มท้องฟ้าเลยค่ะมาถึงกันดึกก็เลยไม่มีแสงก็เลยต้องใช้โทรศัพท์แสงไฟจากโทรศัพท์กันนะคะตอนนี้อ่าฮะ mom look like, that trade, it has to be white. Right. Yeah. we oh, have to do it small. now. Oh, that's good. Like that. You don't want to over tighten it. Yeah. Just like that. Is it good? Yeah. <laughs> <laughs> Get a close-up of the show how burnt it is. Yeah. <laughs> wow. You see, me? Pretty burn, burn. Yeah! So <laughs> you wanna do it too? Because I want the mushroom. Good m o r n i n g ค่ะทุกคนว้าวเมื่อคืนคือมาแล้วมันก็มืดเลยไม่ได้เห็นอะไรเลย mm hmm. ใช่ไหมคะ mm hmm. แต่เช้ามานี่คือพาที่มันคือละแล้วดูวิวรอบๆด้านนี่คือวอิวรอบๆด้านนะคะโหสวยมากอ๋อ oh. ดูด้านนี้ breakfast in bed This breakfast is in real bed. a นนี้คือข้างนอกมันหนาวนะคะเราก็เลยนั่งกินอาหารเช้ากันอยู่ในรถบ้านนะคะในเทรลเลอร์แล้วก็เมื่อวานนะไปเอเชียนมาร์เก็ตมาซื้อโมจิอันนี้มาด้วยก็จะเลยก็จะทานอันนี้เป็นอาหารเช้านะคะ Apple Jacks Oh yeah Whoa Nice jump. She's get up. Help her up. Push her butt up. Oh, she got it. She got it. She got it. Whoa. There you go. All right, Chris, show us your long jump. Whoa. Woo! Mika's oh turn. God. ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ o a k s p r i n g Trailhead i i l o b t t e r แล้วนะคะพาพี่ครีกับมิกามาหา Trilobite Fossil นะคะนี่คือหน้าตาของเจ้า Trilobite แล้วก็ Fossil มันก็จะละักษณะมันจะเป็นคล้ายๆรูปอย่างนี้นะคะ <thriving> เขามีกล่องอุปกรณ์ให้เราด้วยนี่คือกล่องอุปกรณ์ที่เราจะแบบเอาไปแท่ขินนะคะ Let's go Is it เรา c h ฟอร์ด no like r oh. sure t ปูต์ว่าดิซิส one python อันนี้ครับมันจะมันคือ s h e นะคะคือ t r i เร buy f o s did what you did. s i เนี่ยมันจะเพราะนะซ่อนตัวอยู่ใน shell อย่างนี้นะคะ เวลาที่เรากระแทกหินนะ่ะเราก็จะเจอบอสโซน,นะคะ breaking, เราก็ต้องหาดีๆนี่ก <You 're S 1> ้าวเด็ด break e t wait let me break it i actually no this is, this is all i อ้ยโอ้ยโอ้ย หนาวมากค่ะตอนนี้คือ34 34ฟาเรนไฮต์ตอนที่แบบวางแผนว่าจะมาที่เอ,อ่อมาแคมปิง้งทริปนี้นะคะคือไม่ได้คิดเลยว,ว่ามันจะหนาวขนาดนี้เพราะว่าแถวบ้านมันไม่ได้หนาวขนาดนี้นะคะโอเคนักลาฟอสโซ่ซันเย้น e ่นรู้สึก t ีขึ้นมา o u f i n ฟ อ๋อ in r o อะฮะพระอาทิตย์คือสองแสงแล้วเมฆมันไม่บังพระอาทิตย์ละตอนนี้เรารู้สึกอุ่นขึ้นมาทันทีเลยนะคะว้าว you have a big hammer in your hand oh yes my god oh my god oh my god for us oh. oh wow look at that t a t s like a pit oh look over here wow That's a lot. It's big. Big area. But will we will buy one. Yeah, <laughs> that's all for sliding now. <laughs> I don't really know what I'm looking for. Me too. I, to get like I saw it's like anything. a crack right, right there. So maybe you should try to open it. This one too. ก็คือแบบนักสำรวจมากคือเดินสำรวจมาทุกที่เลยอ้าวโอเคจะไปนี่ไหมไม่ง่ายจะไปนี่เนาะเราลองไปนี่ทีงี้เมื่อหลายสิบล้านปีก่อนนะคะพื้นที่ตรงนี้มันเป็นทะเลหมดเลยนะคะแล้วก็เจ้าเออ่ทริโอลไบส์เนี่ยค่ะก็คือมันอาศัยอยู่ตามเออ่ใต้พื้นท้องทะเลนะคะแล้วเวลาผ่านไปอย่างเงี้ยคือน้ํามันก็ All <laughs> Hey. So what do you think? I'm disappointed I haven't found a fossil. <laughs> <laughs> Was that hard to find like that? Yeah, I've looked all over. But I mean there's a lot of area to look over. So. Yeah. Thanks bud. Like Right here. But cree working hard. Cree? What do you think? Do you find one? No. Oh but Mika. Mika is just taking photos. Uh-huh. Yeah. Working on photography. Oh my gosh. What about you mom? Uh, how do you feel? I feel like if you find one you are the lucky one. Mm -hmm. <laughs> because this is really big area and Yeah you don't know where to start you don't know what to look for you just go for it and dig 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 and then ก o c k กลับไปที่เทรลเลอร์กันนะคะว่าจะไปกินข้าวกลางวันแล้วก็ข้าวเย็นทีเดียวเลยไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะคะากค่อยไปหาที่อื่นนะ อาหารกลางวันของเราในวันนี้นะคะทอดน้ำเดือดแล้วเตรียมอาหารเตรียมผักเตรียมอะไรไมาเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่ต้องล้างไม่ต้องอะไรแล้วนะคะทําแบบเร็วๆนะคะเพราะว่าต้องแข่งกับเวลานะคะอะเราจะ drop like two already Really? อ m h m m You want eat me? มีกามิกาชอบกินบรอกอลีมากเลยค่ะน like yeah. mm yeah. ี่ของนักก็จะเป็นรสเผ็ดนะคะส่วนของแมทจะเป็นรสแบบไม่เผ็ดไปดูอย่างนี้เลยว้าว ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่คาทีดอกอรสเตดพ์คแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปอ้าบีก g าอ้า What are you doing? ว้าหลับไปแล้วเน่ง What are you doing? อ้า Are you sleepy? Alright, come on up. บีก้า No, why not? บ a ก้า Oh yeah. เดี๋ยวเราจะไปเอ่อฮกิ้งนะคะแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะไปฮกิ้งที่เส้นทางไหนมันมีอยู่สองเส้นทางที่นะ้าอยากจะไปดูก็คือเอ่อ uh, เส้นทางละจําไม่ได้ว่าชื่ออะไรแต่คือจําได้ว่ามันจะมีแบบเป็นบันไดบันไดแบบบินขึ้นไปเพื่อจะไปดูวิวนะคะแล้วก็อีกอัน,นก็คือเขาบอกว่ามันเป็นสลอตแคนยอนก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะเพราะเรายังไม่ได้ดูแผนที่อะไรอย่างนี้ไปไปกันดูวิวด้านหลังของเมิกานะคะ นี่กะทิดดอกกอก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะคะพี่คีกับพ่อรออยู่ตรงโน้นนะคะพี่คีคือเขาบอกเขาอยากจะไปเห็นวอเตอร์ทาวเวอร์ก็เลยแบบให้ไปกับพ่อเพราะว่ามีกายอยากจะไปนั่งเล่นหินนี่คือวอเตอร์ทาวเวอร์นะคะก็อันนี้คือแต่ก่อนคือเขาใช้งานจริงๆนะคะเพราะว่าเขาจะปั๊มน้ำนขึ้นไปข้างบนแทงด้านโน้ตข้างบนเสรอก็เหมือนให้น้ำอะ่ะ ไหลลงมา <That> s <S แล้วก็ไ <true. S 1> หลลงไปเพื่อที่จะเอาไปใช้ตรงปิกนิกแอร์เรียนะคะแต่ว่าเขาต้องปิดลงเพราะว่ามันมีอัลคาไลอัลคาไลอ่าอัลคาไลเข้าไปอยู่ในน้ำอะไรเงี้ยเขาก็เลยต้องปิดอ๋อ oh, แล้วก็มาดู oh, <yeah. S 1> นะคะนี่ดูด้านในว้าวเขาก็จะปิดอย่างเงี้ยแหละ ตรงนั้นน่าจะเป็นที่ที่เขาปล่อยน้ำลงมานะคะเพื่อจะให้มันไหลลงไปที่ปิกนิกแกรีย Where is the sign? Nice that's that's where we should go Yeah that sign c e d r สวยมากเลยค่ะ คือแบบมันเป็นแค่สเตเตพาร์คแต่คือมันสวยมาก <c oughs> ตอนแรกคิดว่าใครเขามาเทปูนเอาไว้นะคะแต่ไม่ใช่เลยคือมันเกิดจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยเนี่ยอ่านี่นี่คือเส้นทางแรกที่เราจะไปกันนะคะท่าทีดรอสล็อตไปเอามิก้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยมิกาเลตส์ก็ฟอลโล่ดั๊ดอ look at this เห็นยอ๋ยอเดี๋ยวเข้ามาดูว้าดูนี่นะคะ Oh. สามารเส้นทางแรกที่เราจะเดินกันนะคะดูแค่ทางเข้าก็คืออลังการแล้วโอ้แม่ก๊ไปเข้าไปดูข้างในนะคะว้าวสติ๊กค o อสต a ๊กโคตรอ๋อเนี่ยดูข้างบน problem ไงไว้าว kind of cool. Oh. <laughs> no, sometimes i like living in I have to squeeze it, in <laughs> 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 oh, yeah. Got footprints. Ringo, <laughs> <laughs> what are you doing? Actually, ah, you want to go? Yeah, Mika can walk too. Tight, wow, oh my god, <laughs> it looks so cool. Tight squeeze, huh? Wow. Oh, wow. This is like a maze. Yeah. Mika, I don't think I can go in that way. And this way, this way. Oh, maybe she can. It's pretty tight. Yeah, but it look like there's a footprint over here too. Oh, it's tight. Uh-huh. Oh yeah. my What's that tight thing right here? What's that for me, too? What's this? That one? Oh yeah. Well, so oh, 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 yeah. like you can go in, but. Oh, I can't. Yeah, it. I, I can't don't think it. that I can go in it's pretty small. Wow. But Before? this is the... Uh, like is a tight Wow. It's cold in here. This is it's kinda good. cool. This like? Wow. Like amazing. Yeah. Oh no this is a dead end so Really? Yeah. It is considering as a rock or no? I don't know. อ่าฮะคือไม่รู้ว่ามันไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะแต่ว่าเนี่ยมันเกิดจากเออ่ volcano ash นะคะทับถมกันมาเป็นเวลาหลายหลายหมื่นล้านปีเลยดูนะคะโ๋อเหนยมากว้าวโอ้ there's a w o o d up there Probably using it as support Wow Oh my gosh เนี guess, <Yeah. S 1> <Because> ่ยนอเข้ามา oh, <okay. S 2> ข้างในคือมัน oh, <okay>. หนาวหนาวกว่าข้างนอกนะคะ <'re> เมื่านมันจะเยน็นมีกาอยากถือกโ้องนะเลยต้องเปลี่ยนมาใช้โทรศัพท์นะคะมาดูคือดูหัวมีกาเมื่อกี้ล้มหัวมีต่ฝุ่นมาแล้วนะคะอ๋อดูตรงนี้นะคะนี่เดินเข้ามาว้าวมีกา this is so cool honey เราจะมองกันไปโอ้โหสวยมาก So uh. whoa Wow, this little coyote. I can see you. What's that building over here, Keith? Let me take a. I'm coming. Uh, Miga, no, Miga. Miga. Why la lap igle yao na? Miga, anyone's you have like. to no. yeah, show. What is it? This one you can go in, mom. Really? What is that? Yeah? Is this an old bathroom or something? Just you see it first. I see you. it first? Why mom see it first? Yeah, it's, it's oh, yeah. Ewww! Okay, uh. เราไปไฮก k i n g กันตรงนั้นมาแล้วนะคะแล้วตอนนี้เราก็จะไปไฮก k i n g ทางนี้นะคะแต่กว่าจะชักชวนกว่าจะกว่าจะให้มีกากับพี่คีออ,อกเดินได้คือหยุดกันไปหลายรอบเนี่ยพี่คีพี่คีกับมิกามิกาคืออยากจะเล่นทรายอยากจะเล่นหินกันเนอะตรงนั้นคือพี่คีนะคะ You yeah, some paper towels somewhere. Ah. Mm -hmm. oh. <laughs> the cat's on fire. It will eventually. We gotta have to come closer. Wow. <laughs> Is it going on fire? Yeah, it's on fire, Kree It's on yeah. fire right there. You know, you gotta not get too close. <laughs> <laughs> Why is it not going hey, bigger? Mine. Not yeah, what happened to your small? Uh, hmm? uh, i guess it's uh, What time is it? I it's Like 6:20 <sighs> hard time. Whoa. Hey, that was stuff. พี่คีกับมิกาเหนื่อยง่วงนอนมากตอนนี้แเราก็กำลังจะเตรียมพาพี่คีกับมิกาไปอาบน้ำนะคะโอเคแล้วก็จะพากันเข้านอนนะคะเพราะว่าเหนื่อยมาก <laughs> oh, you U.S.A. <laughs> <laughs> oh, let me take a photo first. I'm doing a video. <laughs>